สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับแผง monoHalfcell 4 แผงนะครับ อนุกรมกันนะครับ กับชุด control Virgin ไม่ดิ้นได้ไงนะครับ Virgin ไม่ดิ้นได้ไงนะครับ ปั๊มขนาด 2 แรงนะครับ 1,500 วัตต์ ท่อนิ้ว 2 นะครับ หย่อนลงไป 13 ท่อนนะครับ ตอนนี้ไม่มีแดดนะครับ ฟ้าครึ้มนะครับ ขนาดฟ้าครึ้มนะครับ ยังดิ้นได้ขนาดนี้นะครับ แผง monoHalfcell ขนาด 370 วัตต์นะครับ ไม่มีแดดนะครับ ตอนนี้ดูนะครับ สภาพอากาศไม่มีแสงเลยนะครับ ไม่มีแสงก็ยังดิ้นได้ ท่อนิ้ว 2 นะครับ หย่อนลง 13 ท่อนนะครับ หย่อนลง 13 ท่อน เหลือเก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ เหลือเก็บรายละเอียดเล็กน้อย นี่ครับ ยังทดลองกันอยู่นะครับ ยังไม่ได้ใส่ตู้เลยครับ ดูครับ นี่ครับ แผงสำรอง